ฤกษ์ดี 10 เดือน 10 นักแสดงหนุ่มควงแฟนเด็กจดทะเบียนสมรสแล้ว ก่อนอื่นทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับเต๊ะ ศตวรรษที่ล่าสุดวันนี้ 10 ตุลาคม 2565 ควงภรรยาสาว แจ็คกี้แพรวไพลิน จดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตวังทองหลาง ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ถือฤกษ์ดีวันที่ 10 เดือน 10 เวลา 10 โมง 10 นาทีจดทะเบียนสมรสในวันนี้ โดยมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเป็นพยานความรักในครั้งนี้ด้วยสำหรับคู่ของเต๊ะ ศตวรรษและแจ็คกี้แพรวไพลิน คือคู่รักต่างวัยที่อายุห่างกันถึง 11 ปี แต่เรื่องอายุก็ไม่ใช่อุปสรรค เพราะทั้งคู่นั้นเข้าอกเข้าใจและเป็นคู่ที่น่ารักมากๆค่ะ หลังจากจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีงานแต่งช่วงบ่ายในวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่คริสตจักรที่ 2 สามย่าน โดยหนุ่มเต๊ะได้เผยว่าถามว่าตื่นเต้นไหม พอใกล้ๆวันมันก็มีตื่นเต้นนะ จริงๆ ตื่นเต้นตั้งแต่วันถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ว ได้พี่แก้วมาช่วยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่าง พี่แก้วเก่งมืออาชีพจริงๆ เพิ่งมาทราบว่าพี่แก้วทำชุดแต่งงานให้ดาราหลายคู่มาแล้ว